สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกๆคนเข้าสู่ห้องเรียนพัฒนาการคิดค่ะ ห้องเรียนที่เต็มไปด้วยกิจกรรมสนุกสนานต่างๆ มากมาย สัปดาห์นี้ได้มาเจอหน้าคุณครูแตงโมแล้ว แน่นอนค่ะ เจอกันแบบนี้จะต้องมีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังอีกเช่นเคย สัปดาห์นี้เป็นนิทานเรื่อง เสื้อคอกระเช้าของคุณยาย เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่า เด็กผู้หญิงคนนี้เขาจะพาไปทำอะไร แล้วเสื้อคอกระเช้าของคุณยายมาเกี่ยวอะไรด้วย เด็กๆคะก่อนที่จะไปฟังนิทาน เด็กๆสัญญากับคุณครูแตงโมนะ ว่าเด็กๆจะตั้งใจฟัง ตั้งใจดู ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ นิทานชุดรักโลก เรื่อง เสื้อคอกระเช้าของคุณยาย เรื่องโดยครูโย ภาพโดย สีนิล เป้ยอาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ทุกวันหลังเลิกเรียน เป้ยจะไปตลาดกับคุณแม่ และช่วยคุณแม่ถือของอยู่เสมอ พรุ่งนี้ลูกปิดเทอมแล้ว เราไปเที่ยวบ้านคุณยายกันดีไหมจ๊ะ คุณแม่เป้ยถาม ขณะเดินดูของที่ตลาด ไปค่ะ หนูชอบไปบ้านของคุณยาย เพราะมีดอกไม้เยอะ อากาศก็ดีดี เป้ยตอบตกลงทันที วันต่อมา ครอบครัวของเป้ย รวมถึงเจ้าเสือดำ แมวโกนจาเพื่อนรักของเป้ย เดินทางไปบ้านของคุณยายที่อยู่นอกเมือง ระหว่างทาง เป้ยเห็นถุงพลาสติกและขยะมากมายตามถนนและในแม่น้ำ ทำไมขยะถึงเยอะขนาดนี้ กลิ่นเหม็นด้วย เป้ยพูดหลังจากเปิดกระจกรถดู เพราะว่าผู้คนมักง่าย ไม่ทิ้งขยะลงถัง ถุงพลาสติกย่อยสลายยาก ก็เลยเป็นขยะแบบนี้ยังไงล่ะจ๊ะ คุณพ่ออธิบาย เมื่อใกล้ถึงบ้านคุณยาย ทั้งสองข้างทางก็เต็มไปด้วยดอกไม้ มีผีเสื้อนานาชนิด แม่น้ำลำคลองก็ใสสะอาด ไม่มีขยะจากถุงพลาสติกเลย สดชื่นจังเลยค่ะ เป้ยพูดหลังจากเปิดกระจกรถเพื่อสูดอากาศที่แสนจะสดชื่น เมื่อถึงบ้านคุณยาย เป้ยรีบวิ่งไปหาคุณยายด้วยความคิดถึง สวัสดีค่ะคุณยาย สวัสดีจ้ะหลานรัก คุณยายโอบกอดเป้ยด้วยความเอ็นดู โอ้โห ดอกไม้บ้านคุณยายสวยจังเลยค่ะ มีกลิ่นหอมด้วย เป้ยพูดพลางมองไปรอบๆบ้าน ตกเย็น คุณยายพาเป้ยไปเดินตลาดที่อยู่ใกล้ๆบ้าน พ่อค้าแม่ค้าที่นี่ต่างใช้วัสดุจากธรรมชาติ ใส่ผัก ใส่ปลา ใส่อาหาร ชาวบ้านที่มาเดินจับจ่ายซื้อของ ต่างก็ถือตะกร้าและถุงผ้ากันมาทุกคน เช้าวันรุ่งขึ้น คุณยายพาเป้ยไปวัด โดยใช้ตะกร้าไม้ไผ่สานใส่ดอกไม้ ใส่ธูปเทียน และปิ่นโตใส่อาหาร เพื่อนำไปถวายพระ เป้ยเริ่มสังเกตเห็นว่า คุณยายและชาวบ้านที่นี่ ไม่มีใครใช้ถุงพลาสติกเลย ไม่มีใครใช้ถุงพลาสติก ทั้งที่บ้าน ที่ตลาด และวัด อีกทั้งข้างทาง และในแม่น้ำลำคลอง ก็ไม่มีขยะส่งกลิ่นเหม็น จึงทำให้อากาศบริสุทธิ์ เมื่อกลับจากวัด เป้ยเห็นคุณยายกำลังเย็บเสื้อคอกระเช้าอยู่ จึงรีบเข้าไปดูด้วยความสนใจ คุณยายทำอะไรอยู่คะ ยายกำลังเย็บถุงผ้าอยู่จ้ะ เอ๊ะ แต่นี่มันเสื้อคอกระเช้าของคุณยายนี่คะ เป้ยถามด้วยความสงสัย ยายไม่ได้ใช้แล้ว เลยนำมาเย็บเป็นถุงผ้าจ้ะ ใส่ของได้เยอะ ถ้าทำเปื้อนเลอะเทอะ ก็นำไปซัก แล้วยังพับเก็บได้อีกด้วยนะ ว้าว ถุงผ้านี่ดีกว่าถุงพลาสติกเยอะเลยนะคะ คุณพ่อบอกว่าถุงพลาสติกย่อยสลายยาก และทำให้มีขยะเยอะด้วย เปยเล่าให้คุณย่าฟัง ใช่จ้ะ ถุงพลาสติกใช้ได้ไม่กี่ครั้งก็ขาด กลายเป็นขยะ หลานอยากได้ถุงผ้าจากเสื้อคอกระเช้าของคุณยายไหมล่ะ ยายยกให้ ขอบคุณค่ะ เป้ยกล่าวขอบคุณคุณยาย พลางยิ้มแก้มปริ เพราะจะได้ใช้ถุงผ้าจากเสื้อคอกระเช้าของคุณยาย ตกเย็น เป้ยสะพายถุงผ้าจากเสื้อคอกระเช้าของคุณยาย ไปตลาดเพื่อใส่ผักใส่ผลไม้ ถุงผ้าสวยจังเลยจ้ะ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าเอ่ยชื่นชมเป้ย ต่อไปนี้หนูจะใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ที่บ้านของหนูจะได้ไม่มีขยะและอากาศดีเหมือนที่บ้านของคุณยายค่ะ เป้ยพูดด้วยความภาคภูมิใจ ก่อนกลับบ้านทุกคนมาสวัสดีคุณยายก่อนกลับ สวัสดีค่ะคุณยาย แล้วหนูจะมาหาบ่อยๆนะคะ เมื่อพูดจบ เป้ยสวมกอดคุณยาย และไม่ลืมถุงผ้าที่ทำจากเสื้อคอกระเช้าของคุณยายกลับไปด้วย และแล้ว นิทานเรื่องเสื้อคอกระเช้าของคุณยาย ก็ได้จบลงแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เด็กหญิงเป้ยพาเด็กๆไปเจอกับอะไรมาบ้าง และคุณยายทำอะไรให้เด็กหญิงเป้ย สนุกแล้วก็ต้องตอบคำถามได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ช่วงหนูทำได้ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ช่วงหนูทำได้ เด็กๆอนุบาลหนึ่ง อัดคลิปตอบคำถามว่า ถุงผ้าของเป้ยทำมาจากอะไร เด็กๆแนะนำชื่อตัวเอง แล้วตอบคำถามเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งลงในกลุ่มไลน์นะคะ เด็กๆอนุบาลสอง อัดคลิปตอบคำถามว่า โทษของถุงพลาสติกคืออะไร พร้อมวาดภาพออกแบบถุงผ้าที่เด็กๆอยากได้ตามจินตนาการ และส่งผลงานลงกลุ่มห้องพัฒนาการคิด คุณครูแตงโมรอดูอยู่นะคะ เด็กๆอนุบาลสาม อัดคลิปตอบคำถาม บอกประโยชน์ และวิธีการใช้ถุงผ้า เด็กๆจะใช้ถุงผ้าเวลาไหน เอาไปใช้อย่างไร พร้อมกับวาดภาพที่เกี่ยวกับนิทานตามจินตนาการ โดยเด็กๆแนะนำชื่อตัวเองแล้วตอบคำถามเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ พร้อมส่งภาพผลงานลงกลุ่มห้องพัฒนาการคิด คุณครูแตงโมรอดูรอชมอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเด็กๆมากๆเลยค่ะ คุณครูแตงโมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ